สวัสดีค่ะ ฟิล์มค่ะ วันนี้ฟิล์มนะคะจะมารีวิวสกุชชี่ Tokyo Bakery นะคะ เป็นแบบ mini toast เป็นกลิ่นบลูเบอร์รี่ butter นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะแพ็กเกจอันนี้นะคะจะเป็นแบบมีกลิ่นนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบรุ่นใหม่ค่ะ ซื้อจากร้าน SWAN นะคะ ฟิล์มนะคะยังไม่เคยแกะเลยนะคะ ชิ้นนี้เพราะว่าฟิล์มเพิ่งได้มาใหม่ เดี๋ยวฟิล์มนะคะจะแกะให้เพื่อนๆดู นี่นะคะ น่ารักมากเลย แพ็กเกจก็สวยมากเลยนะคะ นี่แพ็กเกจก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่นล้วนเลยนะคะ กลิ่นนะคะจะหอมบลูเบอร์รี่กับเนยมากเลยค่ะ นี่นะคะ ถึงชิ้นจะเล็กแต่ว่าหอมมาก นี่เป็นพวงกุญแจน่ารักน่ารัก นี่นะคะ ก็จะเป็นเหมือนนมปังแผ่นชิ้นเล็กนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นบลูเบอร์รี่ ด้านบนนะคะก็จะเป็นเนยค่ะ หอมมาก หอมมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวฟิล์มนะคะจะลองจิ้มดูว่ามันจะ slow ไหมคะ slow นิดๆนะคะ เพราะว่าชิ้นมันเล็ก นี่นะคะ slow นี่นะคะจะเป็นทรงขนมปังแผ่นทาเนยแล้วก็ทาบลูเบอร์รี่นะคะ นี่นะคะ สีขอบขนมปังก็จะแบบไม่ไหม้นะคะ เหมือนของจริงมากเลย แต่ว่าเป็นแบบชิ้นเล็กนะคะ นี่นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นสีขนมปัง ฟิล์มนะคะชอบมากเลยเพราะว่างานสวยมาก เดี๋ยวฟิล์มนะคะจะเทียบสกุชชี่ชิ้นนี้กับเหรียญสิบให้ดูว่าสกุชชี่มันจะใหญ่ขนาดไหน นี่นะคะ เทียบกันแล้วก็สกุชชี่ Tokyo Bakery นะคะ ใหญ่กว่าเหรียญสิบนิดเดียวเอง ด้านหลังนะคะก็จะเป็นสีขนมปังนะคะ เป็นสีออกไม่ไหม้นิดหน่อย แต่ว่าฟิล์มก็ชอบนะ เพราะว่าเหมือนจริงมากแล้วก็สวยมากงานละเอียดสุดๆเลย เดี๋ยวฟิล์มนะคะ ขอเก็บสกุชชี่ชิ้นนี้เข้าห่อก่อนนะ เพราะว่ากลิ่นหอมมาก เพราะว่าถ้าไว้นานนี่เดี๋ยวกลิ่นหายหมด ฟิล์มชอบชิ้นนี้จริงๆ ขอเก็บไว้เหมือนเดิม นี่นะคะ ไว้ในห่อก็น่ารักเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็บีบเล่นได้เหมือนเดิม นี่นะคะสกุชชี่ Tokyo Bakery mini toast นะคะกลิ่นบลูเบอร์รี่ butter นะคะ ติดตามฟิล์มฟิลได้ที่ YouTube Facebook Happy Channel พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย